ชาวราศีกรกฎทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราก็มาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎ ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างหรือเปล่า ท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่สิบห้าเดือนกรกฎาคม ไปจนถึงวันที่สิบห้าของเดือนสิงหาคมนี้นั้น ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎก็เข้ามารับฟังดวงชะตาของท่านได้ว่าเป็นอย่างไรแต่ถ้าหากว่าท่านใดที่เรียกว่าไม่รู้หรือว่าไม่ทราบวันเดือนปีเกิดของท่าน ท่านก็เข้ามารับฟังได้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงนี้ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎ ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง สำหรับในเรื่องของการงานในช่วงนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านจะทำอะไร ในช่วงนี้ท่านตั้งอกตั้งใจทำท่านจะได้งานที่ดีและจะมีคนให้ กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านรวมถึงทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้ก็จะให้การสนับสนุนท่านอีกเช่นเดียวกันชาวราศีกรกฎในเรื่องของ การงานในช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่มีชื่อมีเสียงอีกต่างหากในช่วงนี้ บางคนนั้นอาจจะไม่มีงานทำอยู่ในช่วงก่อนนั้นเคยตกงานว่างงานแต่ต่อจากนี้ไปท่านก็ จะมีงานเข้ามาหาท่านท่านเคยไปสมัครอะไรกับใครเขาไว้ หรือว่าท่านเคยไปสมัครงานหลวงงานอะไรก็แล้วแต่ท่านก็จะได้ ในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีแล้ว ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงนี้ก็เกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินอาจจะมีคนคอยชิงดีชิงเด่นหรือว่าคนคอยอิจฉาท่านในเรื่องของการทำมาหากินอีกให้ท่านระวังไว้บางครั้งบางคราวนั้นเราทำดีกับเขาเขาก็อาจจะมาอิจฉาเราหรือไม่อยากให้เราได้ได้ดีได้ในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างให้ท่านสังเกตไว้การคบคนอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ถ้าหากว่าเราคบใครหรือก็ให้ท่านระวังไว้เรารู้แต่เพียงหน้าไม่รู้ใจเขาบางคนนั้นก็ไม่จริงจังอะไรกับเราบางคนก็หน้าไหว้หลังหลอกเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีการคบคนในช่วงนี้ อีกอย่างหนึ่งการช่วยเหลือคนอีกเช่นเดียวกันเราช่วยเขาแล้วในช่วงนี้ถ้าเขาลอดปากเหี่ยวปากกาหรือเขาไปได้ดิบได้ดีเขาก็ลืมเราเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ให้ท่านทำใจไว้ได้เลยการช่วยคนในช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ดีอะไรกับเราเราก็ถือว่าทำบุญไปก็แล้วกัน ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะมีงานที่ดีๆเข้ามา ท่านจะมีเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องนำพาให้ท่านนั้น ได้ทำงานที่ดีงานของท่านทำแล้วจะมีความโดดเด่นและจะมีชื่อมีเสียงอีกในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับในด้านของการค้าขายก็ถือว่าท่านจะมีกำไรกำไรที่ดีในช่วงนี้ท่านจะขายอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านท่าน จะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น การลงทุนนั้นก็ถือว่าในช่วงนี้เป็นโอกาสทองของท่านท่านลงทุนไปแล้ว ท่านก็จะได้กำไรกำไรที่ดีท่านจะเป็นคนที่มีโชคมีลาภ อีกต่างหากในช่วงของเดือนมีนาคมเป็นต้นไปที่มีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ราศีมีนภายในช่วงของวันที่ สิบสี่ ของเดือนมีนาคมนี้ชาวราศีกรกฎก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินและสิ่งแวดล้อม รอบตัวของท่านนั้นท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ ชาวราศีกรกฎนั้นนับว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดที่แข็งแกร่ง มีคนให้การสนับสนุนท่านหลายทางไม่ว่าท่านจะเอ่ยปากทำอะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้ ผลดีกับตัวของท่าน ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้การเงินการทองของท่านแต่ท่านก็มีรายรับอยู่เรื่อยๆแต่ให้ท่านระวังในด้านของ รายจ่ายก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ท่านจะต้อง จ่ายค่าโน่นค่านี่บางทีบางครั้งก็เอาไปซ่อมสิ่งของที่ชำรุดชำรุดผุพังในเรื่องของครัวเรือนก็มีในช่วงนี้ท่านระวังในเรื่องของการจ่ายตังจ่ายเงิน บางสิ่งบางอย่างนั้นสิ่งที่เราไม่จำเป็นก็อย่าไปซื้อหรือว่าอย่าไปเอามามิฉะนั้นท่านจะเป็นคนที่จ่ายจ่ายแล้วจ่ายอีกกันอยู่เพราะว่าในช่วงนี้ขาขาขึ้นก็คือในเรื่องของการเงินการทองการเงินการทองก็มีรายรับเข้ามาเรียกว่าเป็นขาขึ้นแต่ท่านก็มีขาลงในช่วงของตอนที่ท่านอยากได้โน่นอยากได้นี่ต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้บ้างในเรื่องของการจ่ายเงินจ่ายทอง บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะได้ของที่เรียกว่าไม่ดีเข้ามาให้ท่านระมัดระวังไว้การซื้อการหาอีกอย่างในช่วงนี้และอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังอาจจะมีคนมาหลอกลวงมาต้มมาตุ๋นท่าน ให้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมีนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมจะมีการผิดพลาดได้การเซ็นสัญญาเอกสารเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันเราจะกู้หรือเราจะขอหยิบขอยืมเซ็นสัญญาอันนี้ท่านระวังไว้ บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะไม่ลงตัวทำไปแล้วอาจจะมีการผิดพลาดได้ท่านตรวจสอบดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่ท่านจะเซ็นอะไรลงไปในช่วงนี้การเงินการทองถือว่าเป็นของสำคัญให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดี ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงของวันที่สิบหก จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีกุมอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็ยังอยู่ในจุดยืนที่ดี การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงนี้ อาจจะมีบ้างแต่ก็ไม่มากให้ท่านระวังเขาไว้ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเราก็เสี่ยงเอาพอเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคออย่าให้มากถ้าหากว่ามากแล้วก็เดี๋ยวเราพลาดพลั้งไปก็จะเกิดการเสียดายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงยังไม่ค่อยดีเท่าไรแต่ถ้าหากว่าท่านอยากจะมีโชคมีลาภให้ท่านขยันทำงานท่านยิ่งขยันทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทอง หลั่งไหลเข้ามาก็เปรียบเสมือนท่านก็มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎจะไม่เดือดร้อน ท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็จะได้เพราะว่าการเงินการทองของท่านนั้นก็มีเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้ ท่านจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ บางคนก็ชอบทำงานเกี่ยวกับรับจ้างก่อสร้างต่างๆในช่วงนี้ก็ถือว่างานดีจะมีงานเข้ามารอท่านอีกมากมายท่านเป็นคนขยันทำแล้วก็มีความสำเร็จงานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาก็จะมีเจ้านายบริวารรักใคร่ทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจกับตัวของท่าน ในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานการเงินของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎก็อยู่ในจุดยืนที่ดีอยู่แล้ว ในเรื่องความรักความใคร่ในช่วงนี้ถ้าหากว่า <coughs> ท่านใดที่ยังเป็นโสดท่านจะพบรัก รักนี้ก็เป็นรักที่แท้และเป็นรักที่จริงใจกับท่านท่านจะมีความสมหวังในวันต่อไปถ้าหากว่าท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปท่านจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกในช่วงต่อไปความรักของท่านก็ยั่งยืนและถาวรมั่นคงท่านเป็นคนที่เรียกว่าอารมณ์ดีพูดจาดีมีเสน่ห์อยู่ในตัวทำอะไรก็จะมีคนรักใคร่และให้ความเมตตาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้บางท่านนั้นได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตบางคนก็ได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกแต่หากในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนมีนาคม มาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด นี้จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีสิงห์ อันนี้ก็จะทำให้ดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎนั้นมีความระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินการงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ให้ท่านระวังถ้าหากว่าท่านทำงาน บริษัทหรือส่วนรวมอะไรคนหลายคนนี้ท่านระวังการชิงดีชิงเด่นหรือชิงไหวชิงพริบบางคนก็เอารัดเอาเปรียบให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนมีนาคมอาจจะมีสิ่งที่ท่านต้องระวังหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของ ชีวิตประจำวันอีกเช่นเดียวกันในด้านของสุขภาพและพารานามัยของท่านอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้น อย่างกระทันหัน <coughs> บางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะไปได้รับเชื้อมาจากที่อื่นหรืออาจจะไปติดโรคมาจากที่อื่นอาจจะทำให้ท่านนั้นต้องล้มหมอนนอนเสื่อได้ หรืออีกอย่างหนึ่งคนในครอบครัวอาจจะไม่สบายในช่วงนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีสำหรับท่านที่สูงอายุอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของสุขภาพให้ท่านระวังไว้บางคนก็มีโรคประจำตัวติดมาเนี่ยท่านระวังไว้ในเรื่องของความดันเบาหวานไขมันอันนี้อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับท่านที่สูงอายุเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้จะเป็นการดีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกมานี้นั้นก็อาจจะเกิดขึ้นได้และ บางสิ่งบางอย่างก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นเพราะว่า เราทำนายโดยส่วนรวมเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคล เพราะฉะนั้นก็ย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ถ้าหากว่าสิ่งไหนดีก็ให้ท่านเอาไปปฏิบัติสิ่งไหนไม่ดีก็ให้ท่านละเว้นไว้ เพราะฉะนั้นการดูดวงนั้น ก็ถือว่าเป็นแนวทางในการรับฟังฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีและช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้เอามาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงของท่านในวันนี้จงประสบกับความสำเร็จความสุขความเจริญต่อไปเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี